เกมเริ่มครับ นาฬิกากับอีก30นาทีครับ ครับภูชนกใจ มาให้กับคาซูว่างๆเลยลูกนี้คาซูถึงเส้นหลังแล้วคอยเข้ามาเอ้าเป็นประตูครับโกโก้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  สมุทรปราการ FC ครับได้ประตูขึ้นนำฐานบก FC ไปแล้ว1-0ครับ ภูชนกจ่ายมาให้กับธนลินทางขวามีว่างไม่ให้โอ้ลูกนี้คาซู แล้วเป็นประตูครับโกโก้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  สมุทรปราการ FC ลูกนี้คาซูหลุดเข้าไปแล้ววิ่งยิงด้วยเท้าขวาเข้าไปเลยครับทำให้สมุทรปราการ FC ครับ นำห่างทางด้านทหารบกไปแล้ววุฒิลงมองทางขวาวางบอลลึกมาเลยเป้าหมายอยู่ที่สุรัตน์ ควบบอลไปสุรัตน์นี่แกล่างเล็กนะครับดวลกับทางด้านณัฐนนท์ตัดเข้ามาลูกนี้แล้วก็ซัดโอ้โห ถือว่า งัดมาลูกนี้สวยครับเราไม่ล้ำครับราชนาวีจะยิงเองเลยไหม โอ้โห ดาวุฒเปลี่ยนมาลูกนี้ ทำยังไงแล้วยิงเลยลูกนี้โอ้โหนี่เซนเตอร์แบ็คครับลุยเข้ามาดีเข้ามาลูกนี้ไม่ล้ำครับเป็นทางด้านคาซูจะยิงเลยไหมคาซู ผู้ชนก แล้วเลี้ยวลูกนี้เอ้าเปิดประตูครับโกโก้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  สมุทรปราการประตูครับก็จะ มีกำลังใจในการเล่นครึ่งหลังมากขึ้นครับโอ้ย แล้วผู้ตัดสินครับมองว่าลูกนี้ ผู้เล่นของอาร์มี่ยกเท้าสูงครับแล้ว อาจารย์เกรียงไกรครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับให้กับวสินทร์ ลูกนี้ อิสรภาพขอกันมาเอาลูกนี้ โอ้โห ภูชนกสวยครับให้กับทางด้านธนลินซัดเลยโอ้โห ชูคิดดวลกับชัดชัยว่าไงชูคิดเข้าขวางัดเข้ามาลูกนี้โอ้ยคาตู โอ้โห แล้วณรงค์ศักดิ์โอ้โหลูกนี้สุรัตน์สวยครับโยกเข้ามาแล้วโอ้ยจ่อลูกนี้ได้ยิงโอ้โห คาซูแตะมาให้กับชูคิดลูกนี้ชูคิดเอ้าลูกนี้ ผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกจุดโทษครับจังหวะที่ชูคิดเนี่ย แต่ลูกนี้แล้วทางด้าน ธนลินทำยังไงธนลินย่องเข้ามาแล้วสั่นลูกนี้ เรียบร้อยครับโกโก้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  บริเวณสมุทรปราการครับ นำห่างฐานบก FC เป็น4-0ครับ ผู้เดินครับรับไม่ได้ หลังวันมายาวเลยคาซูนี่ทางด้านธีรเจตครับเข้ามาขวางไว้อยู่คาซู แล้วลูกนี้ยิงเข้าอีกเอ้าโกโก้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 โอ้โหคาซูลูกนี้ โยกหลอกทางด้านธีรเจตก่อนที่จะซัดด้วยเท้าซ้ายครับ จะใส่เวลา ทดในครึ่งหลังครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะทดเท่าไหร่ แล้วเขาได้ยิงแล้วลูกนี้ ทางด้านนัฐกิจแล้วเขาวางเข้ามาลูกนี้เอ้าแล้วเสาสองแล้วก็เป็นประตูเลยครับ โกโก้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  โอ้จะจับจังหวะแรกนี่นานไปหน่อยครับทางด้านวสินทร์
ทดเวลาการแข่งขันครับ4นาที
เอาแล้วเขายิงลูกนี้โอ้โหก่อน ให้กับนัฐกิจ ธเนศโดนเข้าสองจิ้มมาให้กับพัสกร แล้วผู้ตัดสินครับ อาจารย์เกรียงไกรครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นอันว่าบริเวณสมุทรปราการเอฟซีครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันนะครับโดยการ
เปิดบ้านเอาชนะ ทหารบกเอฟซีไป 5-1 ครับ
ตอนนี้